ห้าสิบ
ต้องเปลี่ยนสายแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ต้องเปลี่ยนนานแล้ว
แต่ถ้าแต่ถ้าบ้านพี่อ่ะแกวเขาเรียกยวนนะ ไม่รู้ว่าคนเหนือเขาเป็นยังไง
ความกว้างใหญ่ ของแผ่นฟ้าเกินตามอง
โอ้มาไม่ทันว่ะโอ้
เพียงความหม่นความหมองหรือคลองได้ แสงยังส่องการสรรสร้างเป็นทางไกลจะหมดจิตหมดใจอย่างไรกัน
อืม
บ้างท้อแท้ทับถม จนจมทุกข์ หากไม่ลุกคงก้าวไปไม่ถึงฝัน จะหายใจอย่างอดทนเพียงพ้นวันหรือทายท้ากล้าประจันต่อความจริง ด้วยคนพาลการกดขี่จึงคงอยู่ และคนท้อยังต่อสู้เพื่อบางสิ่งอสูรร้ายยังหลอกลวงและช่วงชิงไม่อาจทิ้งผู้ทุกทน เฮ้ยผู้ทนทุกข์เพื่อสุขใจ
มีการ
รับซ้อมรับซ้อม
มีการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม้เหน็ดเหนื่อยเรื่อยมาถ้าเดินต่อ แม้จะทุกข์จะท้อถ้าฝันใฝ่ แม้จุดหมายปลายทางยังห่างไกล แม้ว่าการก้าวไปแสนลำเค็ญ แต่บักแก้วเอ้ยบักแก้ว
เอ้ย
บักแก้วห้าสิบเอ้ย แต่มึงไม่ได้เดียวดายใต้ฟ้ากว้างและฟ้านั้นไม่ได้อ้างว้างอย่างมึงเห็นถ้ามึงเลือกเส้นทางอย่างที่เป็น มึงจะเห็นว่าผองเพื่อนก็เคลื่อนพ้น
เอ้ย จบแล้ว
กินเลยกินเลย
จบแล้วเหรอ
กินเลย
มันไม่ค่อยดังเลย
ขยำเลยเหรอ
กินเลย
เฮ้ยอีกรอบ